รถเยอะรถเยอะรถเยอะนะครับ
ดูรถ
เฮ้ยน่าขี่ว่ะ อ๋อ
ครับ
เอาสวัสดีครับทำอะไรอยู่
เชื่อมฝาครับ
เดี๋ยวไม่น่าถามเลยเนาะ
<laughs>
นี่คือทำจริงหรือว่าหัดครับ
อันนี้หัดอยู่ครับ
เห็นบอกว่าได้ของเล่นใหม่ ลองเวล บริษัทเห็นแล้วจ่ายค่าสปอนเซอร์ผมด้วยครับ ขี่มาเมื่อกี้หลายร้านเนาะช่างแบงค์เนาะ
เยอะ
ร้านเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับร้านซ่อมรถเยอะครับแถวนี้ ดงรถซิ่งครับ
ตอนนี้ช่างแบงค์รับทำอะไรบ้างหลักๆสมมุติถ้าอยากทำอะไรมาหาช่างแบงค์เนี่ย
ก็ แทบจะทุกอย่างนะ
ทุกอย่างรถไถรถ10 ล้อรถมาได้หมดเลยรถเกรดนะครับที่นี่รับทำหมด
ก็ร้อยก็ขนาดถ้าเป๊ะๆเลยก็เป็น110ครับ
110เนาะ
ใช่ถ้า
อย่างพวกอะไรอย่างเงี้ย พวกเห็นพอดีเห็นมองเห็นแท่นคว้าน
ก็มีคว้านกึ่ง
ลูกสูบนี่เราต้องหาซื้อหรือว่ามาที่ช่างแบงก์ก็มีเลย
มีครับที่นี่มีเลยครับ
โอ้ที่นี่มีเลยนะครับ
ครับ ต้องการลูกไซส์ไหนสั่งได้เลย
พอดีผมก็ติดธุระหลายที่มาช้านะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
มาช้าช่างแบงก์มีธุระด้วย อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ที่นี่หนองน้ำใสครับ
หนองน้ำใส
ครับผม
สีคิ้ว
สีคิ้วครับ
สีคิ้วนะครับเข้ามาทางไอ้รั้วลวดหนามสูงๆเมื่อกี้
ปากทางคลองไผ่
ปากทางเรือนจำของไผ่โอเคนะครับ
เรือนจำคลองไผ่
เดี๋ยวผมลงแผนที่ให้อีกทีแล้วกัน
ครับครับ
เข้ามาเรื่องขนาดนี้ไม่คิดว่าจะรถซิ่งเยอะขนาดนี้มีรถซิ่งเยอะครับขี่เข้ามา ก็สำหรับเจ้าหน้าที่ก็ติดตามมาผมเลยครับ
เดินชมกันครับ
เดี๋ยวเราแอบไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง อ๋อพวกอะไรอย่างนี้ก็มีแทบทุกอย่างนะครับ
ครับ
โอ้ยเนี่ยผมเคยติดตามเขาเนี่ย
นี่เหรอ
หน้าตาดีมากเลยจริง
อ๋อ ชั่วโมงนี้เขาหล่อนะ
ก็คือไม่ว่าจะนี่สวยงาม
สวยงามด้วย
หมายถึงจัดสภาพใช่ไหมก็ทำด้วยใช่ไหม
ตามครับ
ทำด้วยนะครับพอสังเกตแล้วมีพวกอะไรสวยงามแล้วก็อะไรซิ่ง
ครับ
โอ้แทบทุกอย่างเลยเนาะแต่หลักก็เป็น110แล้วพอขี่เข้ามารู้สึกว่าเห็นแต่110เยอะเหมือนกัน
ที่นี่110เยอะที่สุดละ110ไอ
นี่ ถ้วยพวกนี้ขายไงครับ
300
<laughs> อ๋อนี่คือถ้วยรถแข่งอ๋อถ้วยรางวัลนะครับมา
ข้างบนนั้นเลย
อันนี้คือ คันนี้ใช่ไหมครับที่ว่าเอาไปเวลาเราปรับทุ่นมันทุ่นอะไรนี่คือคันนี้ไปไถใช่ไหมครับ
ใช่ครับคันนี้แหละ
เราเข้าไปดูข้างในดีกว่า ขออนุญาตนะครับโอ้จอดฝุ่นจับหมดแล้ว ก็ รายการไม่มีนะใช่ไหมช่างแบงค์
หมดแล้วครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับตอนนี้ก็
ว่า
NGO ก็เปิดใหม่ตอนนี้
เพราะว่าเทนเอ๊ะตัวนี้รุ่นเลยนะผมจำแล้วไม่ได้แล้ว
53ครับ
53
53 กล่องเปิด
กล่องเปิดนะ53กล่องเปิดเนาะ ก็สำหรับ น้องๆที่ชอบกล่องจูนกล่องเปิดนะครับแนะนำที่นี่เลยนะครับ น่าจะจูนได้ทุกแบรนด์ได้ทุกแบรนด์นะครับ
ได้ทุกแบรนด์ครับ
ได้ทุกแบรนด์แต่ฝากนิดนึงคือถ้าเป็น ECU ก็คือเขาจะแบ่ง
ECU
เขาล็อกลายเส้น ช่างแบงค์รู้สึกจูนได้ เฉพาะ
NK ครับ
NK นะครับอ๋อแล้วก็จะเป็นอะไรนะ Data Tech Data Tech นะครับ
Data Tech ครับแล้วก็ API
แล้วก็ API API Project API ก็ได้ด้วยนะครับแบรนด์หลักๆนะครับ แบรนด์หลักๆ ก็ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้นะครับสำหรับ กล่องจูนนะครับ อันนี้เขาใช้เรือนอะไรครับช่างแบงค์
อันนี้เป็นเรือน SKS ครับ
อ๋อกติกาอ๋อรุ่นกติกาที่
ใช่กติกาปีที่
อ๋อเป็นเรือนสร้างใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นปีที่แล้ว
เป็นเรือนสร้างคอด้วยไหมที่ในกติกาใช่ไหมครับ
ครับผมต้องเป็นคอของ SKS ด้วย
คือข้างล่างทำอะไรได้บ้าง ข้างล่างเครื่องอ๋อกติกาโมได้ทุกอย่าง
โมได้ทุกอย่างครับ กติกาก็คือแค่การเดิมลูก53ตั้มบันทีแค่นั้น
อ๋อการเดิมลูก53ลูก SKS
ครับ
เรือน SKS คอ SKS
ครับผม
SKS โอ้โหพูดชื่อแบรนด์ก็ผิดอีก อ๋อนี่เลยท่อนะหนู
ครับ
ลั่นทุกใบ
ของพี่หนูสนับสนุนครับ
อาร์มหนุ่ยเป๋อเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
อาร์มหนุ่ยเลสซิ่งนะครับ นี่เลย ช่างแบงค์โคราชนะครับ เบอร์โทรตามนี้ครับจ่าเห็นแล้วก็โทรถามไปเลยว่าอยู่ร้านตรงไหนนะครับ อ๋อ วัยรุ่นกลัวเมีย ดีใจมาหาวันนี้นะครับพอดีมาทำธุระ ตอน ก่อนมาใช่ไหมไปหาพี่โตยมาหาพี่โตยมาก่อนนะครับเพราะว่าพักในเมืองเมื่อคืน นะครับ โอ้พี่โตยเครื่องเยอะลงเครื่องเยอะแล้ว พี่โตยฝากบอกคิดถึงอยู่ครับบอกว่าจะมาหาช่างแบงค์ต่อ
อ๋อมาครับเชิญครับยินดีต้อนรับ
อันนี้คือรถอันนี้รถลูกค้าหรือว่าไงครับ
อันนี้รถช่างครับ
รถช่าง ทำอะไรบ้างครับเนี่ยบอกได้ไหมครับโกหกก็ได้
บอกไปเลยตำแหน่งเอาไปเลย
โกหกก็ได้ 53ชักเดิม ใช้เป็นเรืออะไรครับตัวนี้โอ้
เรือนเดิม
มองไม่เห็นอ๋อเป็นเรือเดิมล้วงนะครับ เรือเดิมล้วง ถามตรงๆเลย วิ่ง เข็มไม้ชี้แถวไหนครับ โกหกก็ได้
ยังไม่เสร็จเลยครับยังไม่ลองครับ
ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จคือไม้ยังไม่เสร็จครับ เออ อันนี้คือยังไม่ล้างใช่ไหมครับ
อ๋อศิลปะครับ
อ๋อศิลปะนะนึกว่ารถเละอ๋อเขาเรียกอะไรนะลายน้ำ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นสีทำเอาครับ
อ๋อ
งานมือไม่ใช่งานฟิล์ม
อ๋อไออ๋อนึกว่าไอ้ที่ว่าที่ผมเคยดูคลิปไอ้ที่ว่าเขาอะไรไปจุ่มน้ำแล้ว
ไม่ใช่ครับ
เพิ่งเห็นล่าสุดที่เขาแชร์มาไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นไม่ใช่ อันนี้เป็นงานมือทำเอง
อ๋อ ภายนอกทำอะไรบ้างครับช่าง
ก็ มี ล้อขึ้นซี่ครับแล้วก็ใส่โช้คอะไรพอสวยงาม
สวยงามนะครับเน้นก็คือเอาง่ายเน้นแรงดีกว่า
ใช้งานด้วย
อ๋อรถใช้งานรถใช้งาน คันนี้เป็นสเตอร์เบอร์อะไรครับ
หน้าใส่14ครับหลัง8
14 28ถ้าให้ทายรถมีกล่องได้เลย
ของเดิมครับ
กล่องเดิม อ๋อยางใหญ่ยางใหญ่ยางใหญ่โอเคนะครับอ๋อ
ใหญ่ครับใช้งานครับ
รถขี่ขึ้นเขาครับ
เดี๋ยวคิดใช่อย่างเงี้ยแขกมาเมื่อกี้เมาโค้งโอ้โหขึ้นทั้งเขาโค้งเยอะ แล้วคันนี้ครับอ๋อคันนี้มีแต่โครง
ครับคันนั้นลองงบอยู่
นี่ คันนี้ก็รถลูกค้าที่ร้านไหมครับ
ครับรถลูกค้า
เฮ้ยทำอะไรบ้างครับเนี่ย
เดิมเลยครับ
เดิมๆเลย
แต่งสวยเฉยครับ
อ๋อเน้นสวยงามนะครับMSX
เห็นบอกว่าอยาก ให้เตรียมรถแรงวันนี้ไม่มีรถแรงมีแต่รถสไลด์
มีไหม มีให้ขี่ไหม
มีแต่รถสไลด์
เฮ้ยนี่รถอะไรนะครับเนี่ย
ดิฟไพครับ
เขาเรียกอะไรนะครับ
ดิฟไพ
อันนี้ ใช้ทำไร่มันหรือไร่อ้อยครับ
อันนี้ไว้เปิดหน้าดินครับ
เพราะว่าแนวสูงนะครับ ถ้าแบงค์ขี่ดูได้ไหมเนี่ยเขาด่าไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่ได้
เขาเรียกอะไรนะครับอีกรอบนึงครับ
ดิฟไฟ
ดิฟดิฟ
ดิฟดิฟ
ดิฟ
ดิฟไฟ
ไท
ไฟล้อครับ
ไทไทแปลว่าล้ออ๋อ
ใช่
ไทดิฟล้อรถดิฟรถดิฟนั่นเองนะครับมอไซค์ดิฟ อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเครื่องการเกษตรอ่ะมันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งอยู่แต่ผมจำชื่อไม่ได้
ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะที่ถามเนี่ย
ครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าเครื่องมันเป็นเดิม
ก็ ถ้าภาษาชาวบ้านก็เขาเรียกเครื่องสูบน้ำอะไร
ๆอ๋อแล้วมันเป็นเครื่องเดิมๆไหมครับ
อันนี้ standard อยู่ครับ
อ๋อใช่ไหม
เครื่องเดิม standard ยังไม่ได้โมอะไรเลย
ยังไม่ได้โมอะไร
ก็มีแค่เสริมท่อ
ก็คือ โมชุดนี้หรือว่า
ครับชุดคาร์ด
อ๋ออันนี้คือเดิมๆมันหรือว่าไงครับ
มาอย่างนี้แหละครับผมซื้อมาใส่อย่างนี้เลย
อ๋อก็คือมาทั้งเครื่องมีนี่มาด้วย
ไม่มีครับอันนี้คือแยกซื้อแยก
อ๋อคือสำเร็จ
ครับสำเร็จ
เลย
ใช่
อ๋อแล้วเราต้องไล่สเตอร์ไหมครับเหมือนรถเราไหมทั่วไปไหม
ไล่ได้เหมือนกันครับแล้วแต่ว่าส่วนมากรถนี้ไม่ได้เอาไว้ทำความเร็วมากแค่เอาไว้ให้มันดิฟเปิดรอบ
อ๋อช่วง torque อย่างนี้เหรอ
ใช่ให้
torque แรง
ครับดึง torque อย่างเดียว
ผมไม่กล้าขี่ผมไม่เคยขี่ครับ
<laughs> ค่อนข้างอันตรายอยู่ครับ
อ๋อเบรกเบรกเบรก ติดใช่ไหมครับถ้าภาษาช่างเนี่ย
ครับ
ติดหรือไม่ติดครับ
อันนี้เป็ดครับ
ก็คือล้อพร้อมหมุนพร้อมกันเลย
ครับ
เอาแล้วมันจะอ๋อมัน diff เออใช่ใช่ใช่นะครับ
ใช่เป็นรถดิฟครับ
ใช่ใช่เป็น diff นะครับนึกว่าเลี้ยวนะครับ ขี่ได้ไหมรถเยอะ
พอได้อยู่หน่อยนึง
เมียด่าไหมครับ
<laughs> เมียอยู่เมียไม่ด่าครับเมียไม่อยู่
ไหนใครจะลองขี่ให้ผมดูหน่อยผมไม่กล้าขี่
เอาเข็นเข้าไปตรงนี้ก่อน
อันนี้คือ อ๋อไม่ใช่เบรก
เก็บแล้วก็
แล้วเวลาเราสตาร์ทเครื่อง
ระบบสตาร์ทมือครับ
สตาร์ทมือโอ้ย
ใช่ รุ่นนี้สตาร์ทมือ
จับโอ้ยภาษาโคตรเชยอ่ะจับ อ๋อ โอ้โหเดี๋ยวนะ ถึงมือรอดได้ไหมเนี่ย โอ้โห
พอได้อยู่ครับพอได้
ก้อนหินก้อนเดียวนี่รู้เรื่องเลยเนี่ย อ๋อสตาร์ทอันนี้คือสตาร์ทมือ <laughs> ไม่เถียงครับของจริง
สตาร์ทมือ
โอ้ยเสียงท่อเล้าเลย เอาแผลอันเก่าหายยังครับ
หายแล้วครับ
<laughs> โอเค รถเยอะรถเยอะรถเยอะนะครับ
หายไปแล้ว
เฮ้ยน่าขี่ว่ะ อ๋อ ต้องทำใหม่ศูนย์ไม่ดีเลยไหมขี่ออกไปเลี้ยวอย่างเดียวเลย อ๋อคือเขาเอาไว้ตูดปัด
ใช่ครับเอาไปดิฟครับ
เอาไว้ดิฟ โหรถเยอะนะ
รถเยอะครับตรงนี้มีตลาดด้วยครับ
อ๋อโหตูดมาก่อนหน้าเลย เฮ้ย เออ อุ้ย ไม่กล้าขี่ครับ เห็นแล้ว เฮ้ย แล้วอันนี้คือเราใส่ไว้ตลอดหรือว่าไงครับ
อ่าใช่ครับ
ก็คือให้มันลื่นๆให้มัน
ให้มันลื่นครับผม
ถ้าเราไม่ใส่มันจะหนึบอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อนึกว่าแบบใส่จอดใส่เฉพาะถนนแบบนี้
มันจะหนึบครับใช่ อ๋อมันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับเล่นเลยครับตัวนี้
หรือว่า อ๋อ ถ้าน้องๆก็สนใจเนี่ยมันใช้งบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนแต่ก่อนเนี่ยค่าสร้างค่าอะไรอะมันแพงเมื่อก่อนผมยังไม่มีเครื่องกลึงเอง
ครับ
แต่ถ้าสร้างเองตอนนี้ก็น่าจะถูกลงมาน่าจะหมื่นหน่อยๆก็สร้างได้ละ
เหมือนหน่อยๆคือขี่ได้แล้ว
ใช่
รวมเครื่องแล้ว
ใช่
อ๋
หมื่นหน่อยๆก็ขี่ได้แล้ว
อ ก็ลองติดต่อพี่แบงค์แล้วกันนะครับ ผมชอบที่มันหมอบๆแต่เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ขี่ง่ายด้วยสตาร์ทมือ
ครับสตาร์ทมือ
เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่ามีของเล่นอะไรบ้างครับเครื่องมือเนี่ย
เครื่องมือ
แอบเห็นเยอะเลย เฮ้ยเห็นช่างแบงค์อะไรนะขายเลยนะ
ตัวดูดเฟืองเข้าเหวี่ยงครับ
เอามารีวิวเพื่อนๆหน่อยครับเป็นหน้าตาเป็นไงใช้งานไงเนี่ย ผมจะบ่นว่ารกก็ไม่ได้ครับเพราะว่าร้านผมหนักกว่านี้
125เอากล่องใน125หน่อยเด็
อ๋อนี่คือแท่นควานนะครับ ตีปอกด้วยไหมใช่ไหมตีปอกด้วยไหม
ตีปอก ตีปอกวางแข็ง
ก็คือเอาง่ายมาที่นี่ก็แทบจะจบเลย
ใช่ครับเพราะว่าที่แต่ก่อนผมลงเครื่องพวกนี้เพราะว่าลูกค้ามาจูนรถอะไรอย่างเงี้ยทำมาแล้วบางที
อ๋อ
รถไม่จบ
เราต้องเสียเวลาไป
ใช่ต้องเสียเวลาวิ่งข้างนอกอะไรเงี้ยครับก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
วิ่งเข้าไปในเมืองอย่างนี้นะครับ พอขับเข้ามาเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าไกลไกลอยู่นะครับ
ครับ
เครื่องควานเครื่องขัดพร้อม
คนนี้รู้จักเขาไหมครับเนี่ย
โอ้ยนี่ผมติดตามเลยครับผม FC อยู่เลยครับเนี่ย
ใช่ไหมครับ
FC เลย โอ้เครื่องมือครบเลยเหลือแค่ ทำฝา
กำลังหัดอยู่ครับผม
เหลือแค่ทำฝาแค่ทำฝานะครับ ตัวนี้ก็เห็นขาย จิ๊กขายเครื่องมือเยอะนะ
ใช่ครับช่วงนี้ ก็ เอาตรงไหนดี
เอาสว่างสว่างก็ได้ครับ ลูกเต๋อเหรอ โอ้ขับรถเฮ้ยรอพ่อด้วย โอ้จะขับรถกลับก่อนแล้ว
ก็มีตัวดูดเฟืองข้อเหวี่ยงครับผม
คือ มันอยู่ตรงไหนครับเฟืองข้าวเบียงเนี่ย
เฟืองข้อเหวี่ยงอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวน้องๆเขาไม่รู้จัก นี่ไงเห็นแล้ว
ข้อเหวี่ยง ไปยก เครื่องมา ยกเครื่องที่ประกอบแล้ว
อ๋อนี่นะนี่นะนี่ตรงนี้นะ
ครับ
บางคนก็เรียกเฟือง timing เฟืองข้าวเวียงเฟือง กับก็คือไม่รู้อ่ะก็คือตัวนี้นะครับ โอ้นี่วัตถุดิบกำลังเตรียมไว้ เพียบเลย สนใจก็ออเดอร์ช่างแบงค์ได้เดี๋ยวเรามาดูว่า ใช้ไง
หกเหลี่ยมเบอร์6กับเบอร์10
อันนี้คือ
นี่คือเครื่อง110
110มาทันแสงเลยนึกกลัวแสงจะหมดอยู่ครับตอนแรก
นี่คือเครื่อง110 ไอ
ทำไมเราต้อง ผลิตเครื่องมืออันนี้ครับช่างแบงค์
เพราะว่าแต่ก่อนที่ผมแข่งรถบ่อยๆอ่ะผมเจอปัญหาว่า ข้อเหวี่ยงผมไม่มีแท่นอัดไม่มีแท่นอะไรเลยนะ พอส่งลงกลึงกลับมาเนี่ย อันนี้มันจะไม่ค่อยตรง แล้วผม
ไม่ตรงคือ
คือเราประกอบเครื่องเนี่ยตั้ง mark ไม่ตรงใช่
ใส่เสื้อ ใส่ฝา
ครับ
mark อ๋อปกติเราจะต้องสมมุติตั้ง mark T แล้ว
ครับ
mark ด้านบนก็ต้องตรงนี้นะ
ใช่
ทีนี้มันไม่ตรง
มันไม่ตรงทีนี้ก็
มันก็มีผลต่อเครื่องยนต์
เหนื่อยที่จะมานั่งรื้อเอาข้อออกมา ก็เลย
เขาเพราะว่าการผ่าเครื่องไม่ใช่เรื่องสนุก
ทำตัวเนี้ย ใช่ผมก็เลยทำตัวเนี้ยออกมา แล้วมาดูดคาเครื่องเลย
อ๋อคือ สมมุติเราประกอบไว้หมดแล้วไม่ต้องผ่าเครื่องเอาเลย
ใช่ไม่ต้องผ่า
สามารถเอาไว้นี่ออกมาแล้วก็ใส่ใหม่ได้เลย
ครับผม
โอ้ยเจ๋วอ่ะ
ก็เล็ง mark ได้เลยครับ เราเล็งได้เลย
เดี๋ยวลองครับ
ขอหกเหลี่ยมครับ
เฮ้ยแน่นนานเนี้ยผมเคย
ครับ
คือต้องเอาง่ายต้องขึ้นแท่นอัดนะครับถึงจะออกนะครับปกตินะครับ
ใช่ โอเค
เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูว่าสมมุติถ้าเราแบบใส่โซ่แล้วมันไม่ตรงอะไรไม่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยหาภาพมาใส่ให้ แพงไหมครับถามก่อนครับตัวนี้
<laughs> ก็มันเป็นเครื่องมือเฉพาะนะครับ
ครับ
มันจะราคาก็ 1,200 บาทครับสำหรับ 110
ก็ ติดต่อช่างแบงค์นี่เลยนะครับแต่สำหรับผมซื้อใช้อยู่
แล้วก็125
นะครับ
1,500ครับผม
ใช้ดี บอกก่อนนะครับผมเคยทำแบบนี้
อืม
ใช้แล้วเฟืองมันแตก
อ๋อ
<laughs> แล้วแต่ว่าผมใช้ของช่างแบงค์แล้ว
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหานะครับ อ๋อก็คือไม่ได้ถอดอุปกรณ์อะไรเลยแค่
ไม่ครับ
ถอดล้อแม่เหล็ก
ครับ
ถอดฝาครอบถอดล้อแม่เหล็กออกมาก็เจอเฟือง
ครับ
เอาโซ่ออกแล้วก็หวดได้เลย
ใช่ครับ ก็คือเราประหยัดเวลาไปได้เยอะครับ
ใช่ใช่ครับผมก็คนทำรถนะครับเพราะว่า ก็คือเอาง่าย
12
ส่วนมากเลย camshaft เขาจะออกแบบมาสำหรับ mark ที่มันตรงนะครับ
ครับผม
mark ที่มันตรงนะครับยกเว้นเฉพาะ cam เฉพาะอันนั้นเขาก็จะบอกอีกทีคนทำ cam นะครับแต่90%เลยแหละ mark ต้องตรงนะครับ
อันนี้ 110ชนอยู่นะครับสนิทอยู่นะ
อ๋อ
นี่
ก็คือ ล็อกใส่เสร็จแล้วก็ประกอบเสร็จ
ครับ
ดูว่าปากสองข้างมันเท่ากันไหมเนาะเอาไงให้มันกลมนะครับจากนั้นก็
โอเคครับ แล้ว ครับแล้วก็ดูดเลยครับ
อ๋อคือ อัดน็อตตัวนี้เข้าเพื่อให้ดึง ชุดเครื่องมือนี้ขึ้นมันก็จะเฟืองขึ้น
ดึง ใช่ครับ
โอ้ขยับแล้วครับ เครื่องขยับแล้ว
เครื่องขยับแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ โอ้ย มันน่าแลดูง่ายอย่างเลยเนี่ย
ครับง่ายครับผม รุ่นนี้พัฒนามา2 ปีครับกว่าจะออกมาได้เป็นตัวนี้
โอ้ เฮ้ย
หลุดแล้วครับผม
ง่ายมากนะครับโอ้โห เฮ้ยธรรมดามันไม่ได้ออกง่ายๆนะครับตัวนี้ผมบอกก่อนเลยโคตรแน่นนะครับ
ครับ
อ๋อพอเราเสร็จอย่างนี้เราก็
ตั้งใหม่
เล็ง
เล็งตั้งใหม่ได้เลยครับ
ใหม่แล้วก็ตั้งใหม่เลยนะ
ก็สำหรับ เพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วหรือยังไม่ซื้อนะครับแนะนำให้มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือล้างบางข้างในแล้วเอามาเป็นตัวล่อ
อ๋อ
จะตั้งง่ายขึ้นครับจะทำงานง่ายขึ้นของผมก็มีเป็นเฟืองล่ออีกตัวหนึ่งเราล่อก่อนดูเราใช้ลิ่มจานไฟเป็นหลัก
แล้วก็ขีด เราก็ขีดไว้ทำ mark ไว้อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะตรงง่ายขึ้น
ใช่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 เพราะตอนนี้ผมก็เล็งเอาอยู่ก็มี2 รอบ 3 รอบครับ
<laughs> เพราะส่วนมากผมก็จะใช้เฟืองล่อก็รอบเดียว
อ๋อ คือ ช่างแบงค์หมายความว่าเนี่ยให้เรากึงตัวนี้นะครับ
ครับ
ให้มันไม่ต้องถึงกับคอนให้มันสวมง่ายๆ
ครับ ครับ
เพื่อจะเราเล็ง mark เสร็จให้เรียบร้อยครับ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ขีดไว้ว่าเราสมมติเราเล็งเฟืองเนี้ย
ครับ
เสร็จนี้ไว้เอาไว้ตรงไหนทรงใส่ริมทำกี่องศาแล้วก็ทำ mark ไว้แล้วก็ค่อยเอาเฟืองตัวจริงเข้าอ๋อประมาณนั้นโอเคง่ายดีนะครับ
ครับ อ่ะตอกคืนเก็บครับ
ฝากน้องๆด้วยนะครับเมื่อกี้ไปหาพี่โตยให้วิชามาเยอะเลยใครไม่ติดตามคลิปของช่างแบงค์แล้วของพี่โตยนี่พลาดอย่างแรงเลยผมบอกเลย
<laughs> อันนี้ ยังเป็นเจ้าเดียวอยู่นะครับ
ยังไม่มีใครก๊อปนะครับ
ครับยังไม่มีใครก๊อปนะครับ <laughs> เจ้าแรกของไทยนะครับผม
เดี๋ยวกลับไปแล้วผมก๊อปขายครับ เขาท่าดีนะครับสำหรับเครื่องมือ125ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับ
คล้ายๆกันครับ
อ๋อ
แต่ว่า125ผมขอหมกเม็ดแล้วกัน คล้ายๆกันครับผม
โอ้แจ๋วเลยนะครับ
โอเคยกไปเก็บ อันนี้ก็ประกอบมา3 เดือนแล้วครับ ลูกค้ายังไม่มาเอา
เอา งั้นเดี๋ยวขึ้นหลังรถเลย ส่วน รายละเอียดการติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นในช่างแบงค์นะครับเบอร์โทร Facebook แผนที่
ครับ
ถ้าสมมุติลูกค้าต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอยากอะไรมาทำหรือว่าอยากสั่งของไปนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับผมยินดีครับ
โอ้ได้เหมือนกันนะครับโอ้จัดส่ง
ยินดีครับ ก็ตาม Facebook เลยครับนายแบงค์โคราช
search คำว่านายแบงค์โคราชนะครับ
ครับผม
เบอร์โทรครับเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรไว้ก่อน
092-879-5299 ครับ
อ๋อโอเคนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจ ทำอะไรหรือว่าช่างต้องการเครื่องมือเนาะ
ครับผม
ต้องการเครื่องมือ
ใช่ครับ
และในบางตัวหลายๆตัวนะครับก็ติดต่อช่างแบงค์ได้นะครับ
ก็ รับออกแบบเครื่องมือพิเศษอยู่ครับถ้าต้องการอะไรก็คุยกันก่อน
ช่วงนี้หันมาทำเครื่องมือแต่ผมว่าดีนะ
<laughs> ครับ ครับ